Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับรอบนี้สำคัญมากๆในนี่คือรอบแจ็คพอต
มีใครหายไปหรือเปล่า
ก็เนี่ยก็ว่าหายไปไหนอ่ะ
ใครหายไปอ่ะ
มีคนหายครับ มีคนหายอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้น้ำไปไหนอ่ะ
มีไอ้น้ำหายไปไหนอะน้ำ
เนี่ยไปไหนมา อ้าวเซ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  เอาเซ
ล้ม
เซเดินชนขอบโซฟา
ไอ้น้ำนี่ก็ชอบไปขโมยพริกบ้านเหลือเกิน ไปแล้วก็ไปเด็ดเก็บกลับบ้าน นะอ่ะมาถึงตรงนี้ 100,000 บาทคุณจะคว้าไปได้หรือไม่คุณได้2คนเก่งๆมาแล้วนะครับที่จะช่วยคุณมันจะมีชื่อขึ้นมาข้างหลังคุณไม่เห็น2คนนี้เขาจะยืนอยู่ตรงนู้นเขาจะเห็นเขาจะใบ้ด้วยผลงานเป็นแฟนใครหรือมีอะไรเรื่องราวก็แล้วแต่เนี่ยจนคุณตอบให้ถูกเวลาถ้ามันขึ้นมาเป็นชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลต้องตอบให้ครบชื่อหนึ่งที่ตอบได้ 2,000 บาทแต่ใน90 วินาทีถ้าครบ10ชื่อเอาไป 100,000 บาททันที นั่นหมายความว่าชื่อหนึ่งเนี่ยมีเวลาตั้ง9วิพร้อมนะ
พร้อมครับ
ขอให้คุณโชคดีครับพร้อมแล้วนี่คือซุป'ตาร์เต็ม
สู้เขาพี่สู้เขา
10 เข้าที่ ขอให้โชคดีพร้อมแล้ว เริ่ม
โอ้ เดี๋ยวนะแฟนนุ้ยเชิญยิ้มชื่ออะไร
พี่ตั๊กสิริพรอยู่รอด
ตั๊กแต่ว่าเป็นผู้ชายตลกตลกเลย
ตั๊กบริบูรณ์
ไป
ไปโอ้ยที่เชียร์แซวตอนแรกว่ามีครูอาร์ตแล้วมีครู
นักร้อง
อะไรโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ใช้คำว่าครูไม่ได้ข้ามไปครับคำใหม่
ข้าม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 
นางเอก
อ่ะสมมติตอนเช้าเรากินอะไรพี่เป็นแผ่นๆนางเอก
ข้าวเหรอ
เป็นนางเอกเป็นนางเอก
สมัยก่อนซุปเปอร์โมเดลเลย
ซุปเปอร์เมอร์
ตอนนั้นแฟนสารวัตรหมีอะ
โอ้โหข้าม
แฟนรุ่นเชียร์
ข้ามไป
ข้าม
ข้ามเลย
แล้วฮะข้ามไปครับ
ข้ามก่อนข้ามก่อน
โอ้ยนี่ไงพระเอกลิเก พระเอก
คุณชัยยามิตรชัยคุณ
กำลังดังเลยมี
ไม่ใช่
กุ้งสุธิราช
ดำดงมีดำดง
ไม่ใช่
ดำดงสอนรามน้ำเพชร
อุ้ยต่อยมวย MMA ทหารเขาขี่อะไร
ต่อยมวย อะไรยิง
ปุ้งปังอะ
รถถัง
รถถังอะไร
รถถังอะไร
รถถังจิตเมืองนนท์
โอ้ยขนมปังเราชอบทาอะไรพี่
ทาเนย
เนย
เนยอะไร
ตัวร้ายอะ
เนยใครเนยไหน
ดาราตัวร้าย
เนยอะไร
โอ้โห
ผู้หญิง
งงตึบ
ไปข้ามไปเลย
ข้ามไหมข้ามเลยข้ามไปก่อน
ข้าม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 
เฮ้ยโอ้ยเมาแบบไอ้นี่เลย Pirate of the Caribbean
Pirates of Caribbean พระเอก Pirates of the Caribbean
แจ็คสเปโร่
แจ็คสเปโร่เขาชื่อจริงชื่ออะไร
เออแจ็คสเปโร่ชื่อ
ดาราที่เล่น
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
เขา
ไม่ใช่เขาผมเราแหละ
แพร
สามีพี่นกจริยาชื่ออะไร
นี่ฟัง
ข้ามข้ามข้าม
ไม่ฟังดิเฮ้ย โทษนะที่ภรรยาเก่าคุณพีเคอ่ะ
ภรรยาโอ้โหอันนี้ก็ไม่เคยรู้เลย
เมื่อกี้ที่กิน
ข้ามก่อน
ข้ามไปก่อน
ข้ามก่อนเลย
นักร้องสมัยเก่า
อ่ะได้
ตุ๊กตาอะไรตุ๊กตาแบบ
บาร์บี้
บาร์บี้
ใช่
บาร์บี้
เออชื่อ
นักร้องผู้ชายนักร้องผู้ชาย
ต้าบาร์บี้ โอ้โห
แต่กี้ตั๊กบริบูรณ์ครูอ้วนมณีนุชนี่ฟาวไปนะครับก็เลยไม่ได้นะแพนเค้กเขมนิด อ๋อแพนเค้ก ดูหน้าแล้วคุณไปถามเขาว่าเช้าๆกินอะไรโอ้ย
กินแต่ปลาท่องโก เช้ากินอะไรก็กินข้าว
มีหรือเปล่า สอนรามน้ำเพชรได้ไปนะรถถังจิตเมืองนนท์ได้ไปเนยโชติกาเนยโชติกาจอห์นนี่เดฟจอห์นนี่เดฟก็ยังไม่ได้นะครับผมแล้วก็มาโยเกิร์ตก็บอกก็ไม่รู้จักอีกนะครับก็ข้ามไปต้าบาร์บี้ได้เว้ยก็ได้ไปทั้งหมด4คน 8,000 บาท เอาละวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆดาราทุกคนนะครับที่มาปาร์ตี้กับผมสนุกมากๆอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะครับสแกน LINE Official ของเราสมัครเข้ามาทางอีเมลก็ได้นะครับเอาเงินแสนไปใช้เถอะครับช่วงนี้เอา100,000ไปซื้อทองสัก3 บาทเก็บเอาไว้ใครสนใจสมัครกันเข้ามานะครับวันนี้ลากันไปก่อนพบใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
ขอขอบคุณวิปโฟมอาบน้ำโชกุบุสึเอเซนส์ซอฟพลัสผลิตภัณฑ์ซักผ้าผสมสารปรับผ้านุ่มยาสีฟันซิสเทม มาอัลตร้าแคร์แอนด์โปรเทคฟลูออไรด์สูงสุด 1,500 ppm
พระเอกรุ่นใหญ่ปะทะสามสาวสุดเซ็กซี่ วันนี้ผมเตรียมรถพยาบาลด้วย ฮะ
เอามาทำไมครับ
เผื่อว่าความดันใครขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้
แต่ผมมั่นใจในพีททองเจือ
ทำไม
ประสบการณ์เขาผ่านทุกอย่างมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงเรื่องหนังเรื่องละคร
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย สี่
สี่
แผ่น
สี่
แผ่นดิน
สี่กุมาร
กินยาตายกินยาตาย
ยาพิษมา